นี่เป็นก็เป็นตายก็ตายท่านว่างั้นเลยนะท่านสละจากจิตของท่านเด็ดมากนะหลวงปู่มั่น เข้าภาวนา นั่นละที่ที่ว่าไอ้ผีใหญ่มาเนี่ยตอนจิตของท่านสว่างจ้าเขาเลยโอ้โหมันโลกธาตุเหมือนครอบหมดเลยท่านว่า จิตเนี่ยมันเวลาสว่างนี่จ้าหมดเลยท่านว่า นี่ผีจะมาทำลายท่าน แบก ท่อนอะไร เหล็กตะบองมาหน่อยแล้วผู้ย่อๆเท่านั้นแหละ นี่ออกจากนั้นมาแล้ว ผีก็เบิกกว้าง นั่นได้หลักเกณฑ์นั้นสำคัญท่านว่านั่นเป็นหลักเกณฑ์ที่แรก ซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยจิตรวมขนาดนั้นเลย จิตรวมคราวนี้รวมหมดร่างกายไม่มีเหลือเลยในความรู้สึกนะหมดจริงๆเหลือแต่ความรู้ที่ครอบโลกธาตุอยู่ท่านว่า อัศจรรย์เจ้าของ อัศจรรย์ธรรมพระพุทธเจ้าท่านว่า พอจิตถอยจากนั้นแล้วกราบใครจะว่าบ้าก็ตามกราบธรรมพระพุทธเจ้าว่าประเสริฐถึงขนาดนี้เทียวหรือว่าใครจะรู้ได้อย่างนี้ทั้งๆที่ท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้สิ้นในสู่กิเลสนั้นนั่น ยังถึงขั้นนั้นที่เฉยก็อัศจรรย์ขนาดนั้นต้องกราบพระพุทธเจ้าหลักธรรมและวินัยนี้เหมือนกับว่าใส่เข้าช่องมรรคช่องผลช่อง นิพพานช่องความพ้นทุกข์ วินัยก็ดีธรรมก็ดีใส่เข้าไปวินัย ธรรมเป็นสองภาคทางมันเหมือนกับรั้วกั้นไม่ให้ ปีกออกนอกลู่นอกทางถ้าปีเช่นอย่าง ปีฝืนพระวินัยนี่ก็เหมือนกับปีนออกนอกนอกลู่นอกทางพระวินัยตีขนาบไว้สองข้างท่านท่านว่างั้นนะ คือพระวินัยเนี่ย ตีขนาบไว้ทำ ไล่เข้าไป ไล่เข้าไปสู่มรรคสู่ผล จุดจุดที่จุดหมายปลายทางมันเถอะอ่ะไปตามนี้แบบนี้อย่าออกทางนี้พระวินัยตีขนาบไว้ ไล่เข้าไปไล่เข้าไปไล่เข้าไปจนกระทั่งถึงที่มุดหลุดพ้นนั่นแหละนะ พอท่านรู้เห็นนั่นแล้วก็ได้หลักได้เกณฑ์ จากนั้นมาก็เรื่องใหญ่ท่านว่า จนกระทั่งมาแล้วสุดท้ายท่านว่าไปอยู่ที่ทางมูเซอร์มูเซอร์อะไรเราไม่รู้แหละ ถึงไปกระจ่างตรงนั้น นั่นทีนี้ท่านเล่าตั้งแต่ความเศษเดน ของชีวิตมาเรื่อยเรื่อยลำดับจนกระทั่งถึงขั้นอัศจรรย์ของท่านอัศจรรย์สองครั้ง ครั้งหนึ่งอยู่ที่ถ้ำสาริกาครั้งที่สองอยู่ที่ มูเซอร์ท่านบอกว่าอยู่ไม้ต้นเดียวเหมือนกันท่าน อยู่โคนต้นไม้เวลานั้นท่านภาวนากลางคืน อยู่ร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บังไม่มีร้านมีแค่อะไรเลยทั้งนั้นเลย ต้นไม้ ก็กระจ่างไว้ตรงนั้นกระจ่างคราวนี้จึงหายสงสัยทุกอย่างหมดเลย ว่างั้น พระพุทธเจ้าเหมือนกับเท่าเม็ดเหมือนกับเม็ดหินเม็ดทรายมากขนาดไหนท่านตรัสรู้มานานเท่าไหร่แล้ว มันยอมรับหมดท่านว่าฟังดิ แต่ก่อนไม่เคยไม่เคยคิดไม่เคยอ่านว่าพระพุทธเจ้าจะมากมายขนาดนี้ฟังดิ พอจิตมันกระจ่างให้มันรู้หมดเลยนั่นเห็นไหมปิดไว้กี่กัปกี่กัลป์พระพุทธเจ้าตรัสรู้มากี่กัปกี่กัลป์มีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านพระองค์ล่ะไม่เห็นท่านว่าเพราะว่าพอกระจ่างให้นี่หมดเลยทั่วถึงไปหมดพระสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเนี่ยมีขนาดไหนพระสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละแต่ละพระองค์องค์มากขนาดไหนขนาดไหนมันก็จางหมดเลยท่านว่าหายสงสัยท่านว่า นี่ท่านได้มาแนะนำสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาว่าเปิดหูเปิดตาพวกพระทั้งหลาย ก่อนเพื่อนนะ พวกท่านปฏิบัติยังไงปฏิบัติหลักธรรมหลักวินัยปฏิบัติศาสนาปฏิบัติกันยังไงยังไงไล่เบี้ยเข้าไปเลยสนะ ตีเข้าตีเข้าเข้า คนก็ตื่น ตาตื่นใจ จากนั้นก็ลุมตามท่านเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปที่ไหนจึงลุมลุมลุมตั้งแต่สมัยนั้น เราพูดเรื่อง ความอัศจรรย์ของท่านนี่เราก็สลดสังเวช เราสงสารท่านแล้วยังมาแล้วเราอัศจรรย์ท่านที่นี่หันหน้าเข้าฝาเลยวะ น้ำตาร่วง ทีนี้ก็คึกคักทางนี้ดีนะปลูกใจนะ ที่ท่านทรมานท่านจนเป็นเศษเป็นเดนนั่นก็เป็นเป็นเครื่องปลูกใจเราก็คนคนหนึ่งนะ นั่นปลูกใจเจ้าของ ท่านไม่ทำอย่างนั้นท่านก็ไม่ได้อย่างนี้ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็ตายจมดินอยู่นี่แหละ เราต้องอย่างนั้นเนี่ยอันหนึ่งอันสองของประเสริฐของประเสริฐหัวใจของท่านครองได้หัวใจเราทำไมครองไม่ได้ จะทำไงที่ครองได้วิธีท่านทำท่านบอกแล้วนี่วิธีจะครองทำอันนั้นนี่มันก็คึกคักอีกเหมือนกันแต่